ติ๊กชีโร่ประกาศขายรถฮาร์ลีย์เดวิดสันหลังเจอมรสุมชีวิตหนักลั่นวันหน้าค่อยมารักกัน วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศิลปินชื่อดังติ๊กชีโร่หรือนายมนัสวินนันทเสนโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวติ๊กชีโร่ประกาศขายรถจักรยานยนต์ฮาร์ลีย์เดวิดสันโดยระบุว่ารู้ว่าช่วงนี้เพิ่งโผล่จากน้ำมาหายใจ ผมขอขายฮาร์เลย์ฟัตบอยให้คนที่อยากได้ครับ ไว้วันหน้าฟ้าใหม่ค่อยมารักกันเวลานี้จากกันนะ ใครอยากได้ทักมาเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับ หลังจากเจ้าตัวก็โพสต์ต่ออีกว่า สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆตอนนี้ลูกชายของผมฟัตบอยคันนี้มีผู้อุปการะคุณแล้วนะ ครับขอบคุณพี่โหน่งมากๆนะครับ ที่กลายเป็นคุณพ่อคนใหม่ขอบคุณมากครับ เป็นการแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมคุ้มค่าและเปี่ยมไปด้วยจิตใจอันงดงามครับ มีผู้คนโทรกันมาอย่างมากเลยครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านบอกว่าคันนี้มีที่มาที่ ไปมีสตอรี่ที่น่าเก็บสะสม ทั้งนี้พบว่าราคาฮาร์เลย์รุ่นนี้ในท้องตลาดประมาณ แปดแสน แต่ผู้ใหญ่ใจดีท่านได้ขอซื้อไปที่หลักล้านบาท หลังจากที่ติ๊กชีโร่ได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปนั้นก็ได้รับความสนใจจากแฟนเพลงและชาวเน็ตจำนวนมากหลายคนร่วมให้กำลังใจและขอให้ติ๊กชีโร่ก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้โดยเร็วติ๊กชิโร่ เกิด วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่ มีชื่อจริงว่ามนัสวินนันทเสน ชื่อเดิม สิริศักดิ์นันทเสน เป็นนักร้องนักแต่งเพลงมือกลองชาวไทย อดีตมือกลองวงพลอ มนัสวินนันทเสน ติ๊กชิโร่ เกิดที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของนายชวลิตและนางสุดใจนันทเสนเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โดยตั้งวงกับเพื่อนใช้ชื่อวงว่า Family เล่นประจำที่ เอส ที Night Club ต่อมาเปลี่ยนชื่อวงเป็นเดอะดิสและย้ายไปเล่นที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่น เปลี่ยนชื่อวงอีกครั้งเป็นดิสโก้คิสในช่วงนี้ย้อนกลับไปเล่นที่โคราช ในระหว่างที่ศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนจะมาประจำที่ขอนแก่นอีกครั้งที่ซิลเวอร์สตาร์จากนั้นย้ายมาประจำที่พัทยาและเปลี่ยนมาใช้ชื่อวงว่าริทึมมิกและเซเลบเรชั่นตามลำดับ ได้รับการชักชวนจากฉันทนากิติยพันธ์ให้มาเล่นประจำที่เดอะคลับและดิกเก้นผับในกรุงเทพมหานครวงเซเลบเรชั่นออกผลงานเพลงชุดเดียวคือคนชุดขาวในพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยสมาชิกทั้ง เก้า คนแต่งกายด้วยชุดขาว พร้อมทั้งมีหน้ากากคลุมศีรษะเพื่ออำพรางใบหน้าที่แท้จริง หลังจากนั้นติ๊กชิโร่เข้าเป็นสมาชิกของวงพลอยในตำแหน่งมือกลองซึ่งเป็นวงเฉพาะกิจที่ backup ให้ดนุพลแก้วการ ภายหลังพลอยก็ได้ออกงานในนามของวงมาสามชุดในช่วงเวลาเดียวกันเรวัตพุทธินันท์ได้ชักชวนให้ไปร่วมเล่น backup ในอัลบั้มเต๋อสองและเต๋อสามและคอนเสิร์ตใหญ่หลายๆครั้ง เมื่อพลอยยุบวงติ๊กชีโร่กลายเป็นนักร้องเดี่ยวของสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่นและสร้างผลงานหลายชุดเช่นโชชัยโยในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เต็มเหนียวในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้ออกอัลบั้มตามมาอีกหลายชุดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ย้ายมาสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ออกอัลบั้มโบราณแมนและได้รับรางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมประจำปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่จัดโดยนิตยสารสีสันจากงานชุดโบราณแมน